ครูได้ยิน มารุ่นต่อรุ่นแล้วนะคะ หลายรุ่นแล้ว กิตติศัพท์คำว่าเพาะพันธุ์ปัญญาทำให้นักเรียนครูหลุดออกจากรั้วภัยธรรมไปเยอะแยะมากมายนะคะ แนะนำตัวเองสวัสดีค่ะค่ะ
รอรอรอ ตื่นเต้นค่ะเพราะเพิ่งมาใหม่ เพิ่งเพิ่งได้เพิ่ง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 
ครูเชื่อว่าตื่นเต้นนะ เพราะว่าเพิ่ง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 จริง
วันทองนิยมชื่อเล่นชื่อแนน ความรู้สึก มันยาก
ความรู้สึกที่มีต่อเพาะพันธุ์ปัญญามันยาก เรียนหรือยัง
ยัง
ทำไมยากล่ะ
คิดว่ายาก
ฮะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปิยพงศ์สินสิริครับชื่อเล่น อ๋อ นาย นายปิยพงศ์สินสิรินะครับ ชื่อเล่นชื่อแมว
อ่า
ความรู้สึก ผม ผมไม่รู้ฮะ
คือ ผมไม่รู้ว่าผมจะรู้สึกยังไงใช่ไหม อ่า
ไม่เคยได้ยินด้วยค่ะ
ไม่เคยได้ยิน มา มาจากไหนคะ ย้ายมาจากไหนคะ มาจากหนองจิกอ๋อ อ๋อเห็นไหมเขาไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรศรีดำชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
แพทค่ะ
แพท แพทณปภา
รู้สึกกลัว
กลัว
กลัว
ที่กลัวนี่เพราะฟังเข้ามา
ค่ะ แล้วก็กลัวเรากลัวกลัวเราทำไม่ได้
กลัวเราทำไม่ได้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษดาดำเกี้ยง ชื่อเล่นชื่อกล้องครับ ความรู้สึกคือ ตื่นเต้นเพราะว่าผมมาครั้งแรกด้วยครับ เพราะพันปัญญาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริภาศรีโพธิ์ ชื่อเล่นชื่อปอค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อเพาะพันธุ์ปัญญา ตื่นเต้นและก็ดีใจค่ะ จะได้รู้ว่ามันยากหรือง่ายพิสูจน์ด้วยตัวของตัวเอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลว่องไว ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ ความความรู้สึกนะคะ รู้สึกว่ามันยากแล้วมันตื่นเต้นค่ะ แล้วฟังจากพวกพี่เขาพูดมาว่า แบบมันยากทำหลายขั้นตอน แล้วก็มันมีรุ่นพี่ที่ไม่จบเพราะไอ้ตัวนี้นี่แหละค่ะ
ครับ ผมชื่อนายสุริยามันแก้ว ชื่อเล่นชื่อปอครับ ความรู้สึกมีต่อพระปัญญา <laughs> สนุกมากครับ
วันนี้เป็นวันจับไมค์ครั้งแรกก็จะตื่นเต้นหน่อยสั่นหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว
เห็นไหมชื่อตัวเองก็ยังลืม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญาณีทองพัฒน์ชื่อเล่นชื่อนัทความรู้สึกที่มีต่อเพาะพันธุ์ปัญญา ตื่นเต้นและก็กังวลค่ะ เพราะว่ามันจะง่ายก็ไม่ง่าย
ยากก็ไม่ยาก ชุติมานุสาวดีชื่อเล่นชื่อแบม ความรู้สึกก็ เฉยๆค่ะ ยากก็ทนไม่ยากก็รีบไปค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายแสงชัยพนุชาติชื่อเล่นชื่ออาร์ต
เด็กชายเด็กชายเห็นไหมครูบอกแล้วว่าเป็นเด็กหญิงสุภาวดีอยู่
อะไรต่อ
อะไรต่อเห็นไหม
ความรู้สึก
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่ออาร์ตครับ
อาร์ต ความรู้สึกต่อพ่อพันธุ์ปัญญา
อยากเรียนครับ
อยากเรียน อะไรที่ไม่อยากเรียน
ก็ไม่เคยเรียนเลยอยากเรียนครับ
ไม่เคยเรียนเลยอยากเรียนอย่าให้ครูได้ยินนะว่าหลบ
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนัชชาสอนสารชื่อเล่นกะละแมค่ะ
น้องกะละเม กะละเมมาเอง
ก็คือที่ได้ฟังมานะคะ พี่เขาบอกว่ามันยากมากเพราะว่ารุ่นพี่ป หกเขามีทุนเข้ามาใช่ไหมคะมันก็เลยยากแต่ทีนี้ด้วยความรู้สึกหนูหนูหนูไม่รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่าหนูไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงหนูก็ต้องรอเรียนดูก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธัญรัตน์จันทมานชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะความรู้สึกที่มีต่อ พ่อพันธุ์ปัญญา ไม่รู้สึกอะไรค่ะ
สวัสดีครับผม นายธนพัฒน์
เดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนจำไว้นะ วันนี้คือวันแรกที่เราจับไมค์ใช่ไหม เพื่อนช่วยจำเหตุการณ์และสถานการณ์วันนี้นะคะ และอีกยี่สิบสัปดาห์ข้างหน้าเรามาดูกัน
เอาเลยนะครับ
จำวันนี้เอาไว้ จำตัวเองวันนี้ ต่อค่ะ
สวัสดีครับผม นายธนพัฒน์สุวรรณครับชื่อเล่นชื่อปาล์มความรู้สึกที่มีต่อพ่อพันธุ์ปัญญาหนักก็น่าสนุกครับ เพราะมีกิจกรรมครับ
สวัสดีค่ะปัจจุบันพรน้ำผู้เขียวชื่อเล่นชื่อแอมความรู้สึกที่มีต่อพ่อพันธุ์ปัญญา เฉยๆค่ะเพราะว่ายังไม่ได้เรียน ไม่รู้ว่ายากหรือง่าย สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว เฉยๆค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายสเกตมือดมชื่อเล่นครับ ก็น่าสนุกดีครับ
ชื่อกอย่า
กอย่า
รู้สึกที่มีต่อพระพันปัญญารู้สึกตื่นเต้นค่ะพอจะได้เรียนเป็นครั้งแรก
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาว รู้สึก ตื่นเต้น
สุภโชคเหรันวันชื่อเล่นชื่อโชค ความรู้สึกที่มีก็ เฉยๆครับ ชิว
นางสาวสุวรรณีเกตคำชื่อเล่นชื่ออุ้มค่ะ ความรู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะได้เรียนเป็นครั้งแรก ยากหรือง่ายก็เรียนดูก่อนค่ะ
ใช่
โลโล หนึ่งสองสามสวัสดีครับผมชื่อนายอภิศักดิ์ศรีสุขชื่อเล่นชื่อนิวความรู้สึกที่มีต่อเพาะพันธุ์ปัญญาฉุนครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววันสิริชาสมศรีค่ะชื่อเล่นชื่อคามค่ะ ก็เท่าที่ได้ยินมานะคะส่วนใหญ่ก็บอกว่ายากแล้วก็เหนื่อยค่ะ
นางสาวสันติชาพิมศักดิ์ ความรู้สึกที่มีต่อเพาะพันธุ์ปัญญาก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นที่ตื่นเต้นเพราะอะไรคะ
มันน่าจะสนุกดี
มันน่าจะสนุก
สวัสดีครับผมนายวรากรวัฒนาพรชื่อเล่นโดมครับ ความรู้สึกปกติครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวนาถาทองมูลนะคะชื่อเล่นฟ้านะคะความรู้สึกนะคะ พี่พี่บางคนเขาก็ว่ายากนะคะแต่สำหรับหนูนะคะถ้าเราไม่ลองเรียนรู้ก่อนเราก็จะรู้ไหมว่ายากหรือง่ายนะคะแต่เราก็ถ้าเรา แบบว่า ทำให้สนุกกับมันก็ไม่เครียดค่ะก็สนุกค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิดาพงศ์ชื่อเล่นค่ะความรู้สึกรู้สึกกลัวค่ะ
กลัว
ไม่ได้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพันพงศ์โสภาครับความ ความรู้สึกที่ ได้เรียนเพาะพันธุ์ปัญญาครับ กังวลที่จะทำไม่ได้ครับแต่ก็เคยได้ยินรุ่นพี่บอกนะครับว่ายากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวอรภาคำใสนะคะชื่อเล่นชื่อหวาน รู้สึกว่าเพาะพันธุ์ปัญญาก็รู้สึกตื่นเต้นและก็กลัวกลัวก็คือแบบว่าเราจะทำไม่ได้แต่อีกอย่างไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มที่จะเรียน
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงสาววิวรัศอาชื่อเล่นชื่อเจนความรู้สึกนะคะ กังวลแล้วก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าได้ยินพวกพี่ๆเขาพูดมาว่ามันยากมันทำแล้วเหนื่อยแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรมากเพราะว่าเรายังไม่เคยได้ลองทำ
ชื่อเล่นชื่อมิรู้สึกกังวลครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวทัศนีจันดีชื่อเล่นชื่อออนค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อวิชานี้นะคะ รู้สึกอึดอัดค่ะแต่ว่าคุณครูวิชานี้ใจดีแล้วก็น่ารัก
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงศศิวิมลมาสงครามชื่อเล่นชื่อเบน ห้องมสี่ทับหนึ่งค่ะ
ครับ
ความรู้สึกที่มีต่อวิชาเพาะพันธุ์ปัญญาคือเฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
เคยได้ฟังรุ่นพี่อะไรมาไหม
เขาเคยพูดค่ะแต่ไม่สนใจ
เขาพูดว่าไงคะ
จำไม่ได้เขาไม่ได้สนใจ
เชนครับ
ค่ะ
ความรู้สึกตื่นเต้น ไม่เคยได้เรียนครับ
รู้สึกเป็นกังวลว่ามันจะเรียนยากไหม แต่ว่าเราก็ต้องมาลองเรียนด้วยตัวเอง
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวรัตนไพลินแสงเดือนชื่อเล่นปอนะคะความรู้สึกที่มีต่อวิชาเพาะพันธุ์ปัญญานะคะก็คือรู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกท้าทายและอยากทดลองค้นคว้าค่ะแล้วที่บอกพี่รุ่นพี่บอกว่ายากนะคะก็คือ อยาก สิ่งที่ยากๆนะคะก็ฝึกให้เราเป็นคนที่ มีความแข็งแกร่งแล้ว พอเราไปเจออะไรที่ง่ายกว่าเราก็จะทำได้ค่ะและมีพื้นฐานมีประสบการณ์ที่เราเคยทำมาจากวิชาเพาะพันธุ์ค่ะ
ก่อนผมชื่อเล่นชื่อแพรครับ
รู้สึกไม่ชอบกับวิชานี้
นางสาวชนิชาวัฒนวงศ์ชื่อเล่นกิฟต์ค่ะ ความรู้สึกก็คือตอนนี้หนูไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าหนูยังไม่ได้เรียน ถ้าถ้าหนูเรียนหนูคิดว่าถ้ามันยากเราก็พยายาม ถ้ามันง่ายเราก็ชิวๆค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวนินภัทรไพรป่าชื่อเล่นชื่อหนึ่งค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อพระวันปัญญารู้สึกเฉยๆค่ะเพราะยังไม่ได้เรียน
นายเจริญรัตน์ข่าวครับชื่อเล่นชื่อน็อตครับ ความรู้สึกตื่นเต้นมากครับผมผมไม่เคยเรียนมันมาก่อน เพราะมันเหมือนผมไม่เคยเรียนมันมั้งนั่นแหละ
นางสาวรุ่งพาแก้วชื่อเล่นพลอยค่ะ ความรู้สึก รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่า เพิ่งขึ้นมาใหม่
ความรู้สึกนะคะ ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะยังไม่ได้เรียน ยากง่ายยังไงก็ต้องลองดูก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณเฟืองครับ ชื่อเล่นชื่อก๊อตครับ
ครับ
ความรู้สึกที่มีต่อพระปัญญาไม่รู้ครับเพราะยังไม่ได้เรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอภรณ์ธรรมรัตน์ชื่อเล่นชื่อเดีย รู้สึก ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็น่าสนใจที่จะได้เรียนรู้ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวสาวรัตน์พวงแก้วชื่อเล่นชื่อปอนค่ะ ความรู้สึกไม่มีค่ะยังไม่ได้เรียนต้องลองเรียนดูก่อน
รู้สึก ไม่รู้สึกอะไรครับเพราะยังไม่ได้เรียน
เอา ไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกยังไงกับครูวรวิทย์
รู้สึก เป็นครูครับ
ความรู้สึกไม่รู้ครับเพราะยังไม่ได้เรียน
ไม่เคยฟังพี่เขามา
ไม่ครับ
ไม่เคยดูพี่เขาเลย
ไม่ครับ
อ๋อไม่เห็นกิจกรรมพี่เขาเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ได้สนใจ